สวัสดีค่ะ พี่ละปุ๋ยเพจพันทิปช่อง YouTube พันทริปนะคะ หลังจากเราได้รีวิว Lady Dior D-Joy ไปแล้ว เดี๋ยวพี่ละปุ๋ยจะมีอีกชิ้นหนึ่งมารีวิวให้ดูต่อนะคะ ไปดูนะคะ ตันแตนมาแล้ว ตัวนี้ Dior กับหน้ากับหลัง ตัวนี้ Dior คือ หลังจากที่เราซื้อ Lady Dior D-Joy ไปแล้วใช่ไหมคะ มันจะเป็นชิ้นเดียวไม่ได้อะมันจะต้องมีแบบ accessory อะไรอีกสักชิ้นหนึ่งอะค่ะ เปิดมาดูนะคะว่าพี่ละปุ๋ยเลือกอะไร เปิดมาแพ็กเกจเหมือนเดิมเลยค่ะห่อกระดาษมา เราแกะมาเลย ก็จะอยู่ในห่อสีขาวแบบนี้นะคะ ทายสิคะ แฟน น่ารักไหมคะ อันนี้คือ ที่ใส่นามบัตร ใส่การ์ดค่ะ ใส่บัตรเครดิตนะคะ แล้วก็พี่ละปุ๋ยก็ชอบแบบ เอาเงินพับเล็กๆสอดไว้ในนี้ค่ะ เขาก็จะน่ารักนะคะ ไซส์เขาก็ไม่ได้ต่างจากชาแนลมากนะคะ พอดีไม่ได้หยิบชาแนลมาให้ดู ของชาแนลเขาก็จะไซส์แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไว้วันหลังมาเปิดของชาแนลดูกันนะคะ ทีนี้เราเปิดมาดูมันมีกระดุมอยู่ค่ะ แกะปุ๊บ ดูด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะใส่ลักษณะนี้ก็จะใส่การ์ดได้เยอะมาก ซึ่งพี่หลับปุ๋ยก็จะชอบ ค่ะ เราก็จะเอาตัวนี้แหละ ใส่เข้าไปในดีจอยของเราค่ะ เห็นไหมคะ จะมีชิ้นเดียวไม่ได้นะคะ มันจะต้องมีคู่กัน ไหนๆจะซื้อแล้วค่ะ ใส่เข้าไปปุ๊บ ครบเลย กับ iPhone อีกหนึ่งอันเรียบร้อย ไปเที่ยวแล้วนะคะ วันหลัง โอกาสหน้าพี่ละปุ๋ยจะเอาอะไรมารีวิวให้ดู ติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ